วันนี้นะครับเชฟจะมาแนะนำวิธีการเปิดร้านขนมถ้วยมาฝากกันครับ ครับส่วนประกอบหลักนะครับที่เราต้องรู้กันนะครับในการเปิดร้านขนมถ้วยนะครับก็มีดังนี้นะครับส่วนที่1นะครับส่วนประกอบของแป้งนะครับมีแป้งเท้ายายม่อมแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งถั่วเขียวครับส่วนที่2นะครับก็เป็นส่วนของกะทินะครับวันนี้เชฟแนะนำเป็นกะทิอัมพวาครับครับและส่วนที่3นะครับก็เป็นเครื่องปรุงนะครับมี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นความเค็มก็คือเกลือแล้วก็ส่วนที่เป็นความหวานก็คือน้ำตาลมะพร้าวครับครับเรื่องกลิ่นและสีนะครับเป็นอันดับที่4นะครับสีเขียวได้จากใบเตยนะครับสีแดงนะครับได้จากบีทรูทหรือแก้วมังกรแดงนะครับสีน้ำตาลได้จากน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็สีน้ำเงินได้จากดอกอัญชันครับส่วนท็อปปิ้งนะครับมีฝอยทองไข่แดงเค็มทับทิมกรอบมะพร้าวแล้วก็ชีสครับรู้จักส่วนประกอบหลักๆกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำขนมถ้วยกันครับ ครับเราจะมาทำส่วนตัวของขนมถ้วยใบเตยก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เตรียมใบเตยนะครับใส่ใบเตยลงไปในเครื่องปั่นได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ส่วนของน้ำต้มสุกลงไปได้เลยนะครับปิดฝานะครับแล้วก็ปั่นจนกว่าสีของใบเตยนั้นจะออกมา เห็นไหมครับจะมีสีเขียวของใบเตยนะครับที่มีความเข้มข้นอยู่นะครับกรองส่วนผสมนั้นออกมานะครับกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เราก็คั้นในส่วนของน้ำใบเตยนะครับออกมา อันนี้นะครับเราก็ได้ส่วนผสมของน้ำใบเตยที่มีความเข้มข้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของขนมถ้วยใบเตยกันครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาทำส่วนผสมของขนมถ้วยใบเตยกันนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นน้ำกะทิกับส่วนที่เป็นแป้งนะครับแป้งข้าวเจ้านะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแป้งถั่วเขียวนะครับส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะครับให้ความหนึบหรือความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือส่วนของของแห้งนะครับครับสำหรับตัวกะทินะครับเชฟแนะนำกะทิของอัมพวานะครับเขาจะให้ในเรื่องของสีที่มีสีขาวสวยงามนะครับแล้วก็มีความข้นเขาจะคั้นจากกะทิแท้ 100% นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับเวลาเราจะนำมาใช้นะครับให้เราเช็คสักนิดนึงนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะผสมส่วนผสมตัวของขนมกันนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ส่วนของกะทิอัมพวาที่เราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปผสมนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่ส่วนของน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เราจะต้องตัดด้วยเกลือนะครับแล้วก็คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะครับ สังเกตไหมครับสีแล้วก็ความข้นของเขานะครับมีความสวยงามมากนะครับเพราะว่าเราใช้กะทิของอัมพวานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ส่วนผสมที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะนำส่วนของที่เป็นของเหลวนะครับใส่เข้าไปในส่วนของแป้งทั้ง3อย่างที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ถ้าเราเทไปทีเดียวเลยนะครับส่วนผสมของแป้งนั้นเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับจะทำให้ขนมของเรานั้นสุกไม่ทั่วถึงกันนะครับไม่มีส่วนที่เป็นแป้งเป็นเม็ดๆแล้วนะครับแล้วก็เทส่วนผสมของกะทิที่เราผสมลงไปนะครับให้หมดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรขนมถ้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับงั้นเราจะมาผสมสูตรของแป้งกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ แล้วก็แป้งถั่วเขียวครับ ต่อด้วยแป้งเท้ายายม่อมครับพอหลังจากที่เราได้ทั้ง3ส่วนผสมแล้วนะครับก็ให้พักแป้งเอาไว้ก่อนนะครับต่อไปนะครับเราจะทำส่วนผสมของที่เป็นกะทิกันนะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เรานำกะทิอัมพวานะครับเทลงไปในชามเลยนะครับ เราจะใส่ส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะครับถึงจะเอามาใส่ในส่วนผสมของที่เป็นของแห้งหรือว่าเป็นแป้งนะครับ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะครับให้แน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราถึงจะนำส่วนกะทิที่เราผสมนั้นเนี่ยเข้าไปในส่วนผสมของแป้งทั้ง3ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ เราจะค่อยๆทยอยใส่เข้าไปจนกว่าแป้งจะละลายนะครับเราจะไม่เทไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเททีเดียวปุ๊บเนี่ยแป้งเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนผสมของแป้งนะครับแล้วก็กะทิได้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราก็เทส่วนผสมที่เรายังเหลืออยู่นะครับแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ผสมส่วนผสมได้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้นะครับเราจะนำไปนึ่งนะครับประมาณ15 นาทีนะครับ ครับสำหรับการทำตัวขนมนะครับเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะต้องนึ่งถ้วยตะไลก่อนนะครับประมาณ5 นาทีนะครับพอเรานึ่งตัวขนมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราทิ้งให้เย็นนะครับตัวขนมจะร่อนออกจากพิมพ์ทันทีเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยลังถึงเลยเป็นฝาโดมใช่ไหมครับพอเวลาไอ้น้ำร้อนๆเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนเวลาเราเปิดฝาโดมตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ผ้านะครับเป็นผ้าสะอาดนะครับรีบเช็ดในส่วนที่เป็นเหงื่อของไอ้น้ำนะครับเดี๋ยวเหงื่อของไอ้น้ำนั้นจะหยดลงไปในตัวของขนมเราได้นะครับ เราก็นำส่วนของตัวขนมนะครับคนอีกรอบนึงครับเพราะว่าส่วนของแป้งนั้นเขาก็จะตกตะกอนนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ชั้นของขนมนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดเราหยอดส่วนของตัวเนี่ยเยอะเกินไปนะครับก็จะไม่อร่อยเพราะว่าหน้าจะน้อยนะครับถ้าเกิดเราหยอดส่วนตัวน้อยนะครับหน้าเยอะก็จะเค็มเกินไปงั้นสัดส่วนตรงนี้สำคัญนะครับก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับ เราจะเปิดไฟแรงสุดเลยนะครับเพื่อทำให้ตัวขนมนั้นสุกทั่วกันจับเวลา15นาทีนะครับ เราก็มาทำส่วนตัวของหน้ากะทิหรือว่าท็อปปิ้งกันครับ มาถึงขั้นตอนในการทำหน้ากะทิกันนะครับเริ่มจากนะครับเราจะนำกะทิแล้วก็เกลืออย่างที่บอกนะครับผสมกันได้เลยนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับก็คือทำให้หน้าขนมของเรานั้นแตกลายงานะครับ ให้เรานำแป้งข้าวเจ้านะครับเทในส่วนนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้ส่วนของหน้าขนมนั้นเขาเซตตัวนะครับแล้วก็คนส่วนผสมที่เป็นกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือให้เขาเข้ากันนะครับ เราก็จะค่อยๆทยอยส่วนของกะทิใส่เข้าไปนะครับคนให้ส่วนผสมนั้นละลายเข้ากันนะครับ ละลายแป้งให้เขาไม่เป็นก้อนนะครับเราจะใส่ส่วนผสมส่วนของกะทิที่เหลือเข้าไป แป้งท็อปปิ้งตัวนี้หรือว่าส่วนตัวของหน้ากะทิตัวนี้นะครับสำคัญก็คือในเรื่องของรสชาติจะมีความเค็มแล้วก็ความหวานตามนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆทยอยส่วนของหน้ากะทิใส่เข้าไปนะครับ สำคัญนะการแตกลายงานะครับ1คือเกลือ2คือไฟต้องแรงนะครับเพราะว่าเราต้องการไอน้ำเยอะๆนะครับ เดี๋ยวรออีก15นาทีจะมาดูตัวขนมกันครับว่าขนมมีหน้าตาสวยงามขนาดไหนครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับ15นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอทำรีมาร์กก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นส่วนของใบเตยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขนมถ้วยของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมารับประทานกันนะครับนำไม้พายเล็กๆหรือว่าช้อนนะครับมากรีดตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นใช้ไม้พายดันขอบข้างๆขึ้นมานะครับ เชฟขออนุญาตรับประทานเลยนะครับ ขนมนะครับมีความมันนะครับมีกลิ่นของกะทิแท้ 100% จากอัมพวาที่เราทำนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับที่ลงตัวเลยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับสำคัญนะครับคือได้กำไรงามด้วยครับ